สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มีเจ้า isuzu d-max นะครับผมเป็นตัว All New นะครับเครื่อง 2.5 นะครับนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม รถเข้าใหม่วันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับรถบ้านเจ้าของเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับใช้งานมาแล้ว 100,000 กว่ากมนะครับสภาพสวยสดงดงามนะครับผม สวยสดงดงามนะครับเดิมๆนะครับไม่มีแต่งซิ่งไม่มี remap นะครับ เดิมๆสีสันสวยงามนะครับราคาไม่ข้าม 300,000นะครับราคาไม่ข้าม 300,000นะครับดูความสวยงามรอบๆคันพร้อมกันนะครับผม ครับดูความสวยงามรอบๆคันพร้อมกันนะครับ นะครับรถสวยงามมากนะครับผม ท้ายเดิมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผม กระบะรอนกระบะสวยนะครับ ไม่มีเจาะคอกนะครับไม่มีใส่คอกนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามพระราม 8ยันพระราม 9อีกแล้วนะครับท่าน เครื่อง 2.5 นะครับเครื่อง 2.5 common rail นะครับ Isuzu All New นะฮะผม สีสันสวยงามนะครับสดผ่อนได้หมดนะครับยางสภาพใหม่นะครับยางสภาพใหม่4เส้นนะครับ ยางสภาพใหม่ใช้อีกนานนะครับผม คัดซีสวยๆนะครับ คัดซีสวยๆนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ รถสภาพสวยออร่านะครับ ปี 2013 นะครับผม Isuzu All New เครื่อง 2.5 เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับเดิมๆสวยงามไม่แต่งซิ่งไม่ remap นะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงคล่องตัวนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผม คอนโซลสวยงามนะครับคอนโซลสวยงาม ครับ เทปเดิมนะครับผม เทปเดิมโรงงานนะครับ เบาะขึ้นทรงสวยงามนะครับเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับผมใช้งานมาแล้ว 178,000 กม.นะครับ เป็น open cab นะครับคันนี้ cab เปิดได้นะครับ open cab นะครับ สวยงามนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะครับสดผ่อนได้หมดนะครับ แคปเปิดได้เครื่อง 2.5 สวยๆนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับ คำถามยอดฮิตรถคว่ำมาไหม ทำไมถึงให้ดูตรงนี้อ้าวไม่คว่ำนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ รถคว่ำมาไหม เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ โดนชนท้ายมาไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตไม่ขยับไม่เคยถอดนะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงามพระราม8นะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องดีมากๆนะครับ อัตราเร่งดีนะครับน็อตไม่ขยับนะครับผม คานหน้าไม่มีเคาะไม่มีทำสีนะครับรถไม่มีชนนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนท้าย ไม่มีชนหน้านะครับ เครื่องดีมากๆ QC อยู่ครบนะครับน็อตเครื่องไม่เคยถอดนะครับ ดูหัวน็อตได้เลยนะครับ ชัดเจน เครื่องแห้งๆนะครับผม เครื่องแห้งๆกาวเดิมนะครับ สวยงามนะครับผม เดิมๆสวยงามนะครับ สภาพนี้หายากนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนำเสนอนะครับ วันนี้สดผ่อนได้หมดครับ ดูรถที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ Isuzu All New เครื่อง 2.5 นะครับ ปี 2013 นะครับ ผมเสนอราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ